ความช่วยเหลือที่ตอนนี้เนี่ยผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ยังคงต้องการ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อนพึ่งพาและช่อง 7HD เปิดรับบริจาคและอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยนะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยและช่อง 7HD รวมใจฝ่าภัยน้ำท่วมใต้ เปิดรับบริจาคสิ่งของหรือว่าจะโอนเงินช่วยเหลือ เข้าบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เลขที่บัญชี 152-4-87883-0 ธนาคารกรุงเทพสาขาสยามสแควร์ หรือสแกน QR Code บริจาคแบบ e-donation ก็ได้นะคะ โดยจะเปิดรับบริจาคถึงวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคมนี้ เวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมสามารถบริจาคได้อย่างต่อเนื่องช่วยเหลือผู้ประสบภัย คนที่ตอนนี้เรียกว่าหนักหนาสาหัสพี่น้องทางใต้นะ คนไทยไม่ทิ้งกัน จุฬาเพื่อนพึ่งพาช่อง 7HD รวมใจฝ่าภัยน้ำท่วมใต้นะคะ ข้าวของต่างๆ ไปบริจาคได้ที่สยามสแควร์ ถนน Walking Street อาคารจามจุรี 10 บริเวณโถงชั้น 1 และจามจุรีสแควร์โถงหน้าลิฟต์ชั้น 1 ค่ะ
ช่วยเหลือกันนะครับคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ